ทุกคนอยู่กับผมนะครับ การนะวันนี้จะมาถ่ายซาฟารีเวิลด์นะ ตอนนี้เกิดการนะคะแล้ว มันยิ่งใหญ่นะคะ
กันนะฮะ
ไม่ต่อยกันครับเนี่ยอีปาน เดี๋ยว เราจะส่งไปให้คุณครูดูด้วยนะครับ โอ้น่าจะถ่ายได้นานมากเลย ผมจะตัดไปตอนที่เขาเดินแล้วนะครับ เอาครับเป็นเวลาที่ยาวนานมากเลยก่อนจะเขาจะ เดี๋ยวเราจะเดินดูกันต่อเลยนะ นี่นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะฉายกล้องรูป
รู้สึกว่าจะปวดขามากค่ะ ปวดขาที่ไหน
เดี๋ยวผมจะเอาลองลาศิลปะ
เล่นปลาลูกโป่งกันปะ
น่าจะได้ยินเสียงผมไม่ชัดนี่นะมีของขายด้วย แต่ว่าเราไม่มีตังค์เราไม่ซื้อนะ
ตูด
นี่นะของขายเต็มเลยนะ นี่นะเกมปลาโป่ง อ่าเดี๋ยวโอ้อยู่ดีแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ตัดก่อน ตอนนี้กำลังจัดกันอยู่นะครับ เกิดนี่ครับอ้าวอะไรเนี่ย ถ้าผมทะเลาะกันนะครับ ลง YouTube นะบอกไว้ก่อน ลง YouTube กับลานศิลปะนะ นี่อีแพรกับ ท่าน้ำนะครับเล่นโทรศัพท์ ข้าวฟางเอา นายครับ
โดนกันแล้วพี่
โอ้พี่ดูแลพี่ชายก่อน นี่นะคะเพื่อนผม ลง YouTube นะบอกไว้ก่อน นี่นะเพื่อนผม สองคนนี้เป็นเด็กพิเศษนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนนี้เขาเดินไปนะคะเพราะตอนนี้มันไม่มีอะไรน่าถ่ายเลยครับ นี่ค่ะเพื่อนผมมีสองคนนะไอตะวันแล้วก็น้ำตาลนะ ทำหน้าไม่รู้เรื่องไม่รู้เหรอ
อะไร
นะเราก็ต้องรอเดินต่อไปตัด